สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องทุกทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิลัยให้โชค ครับช่วงบ่ายๆครับสีผ้า เอฟ ซี ครับมาตามแนวทางตัวเลขสุดสรุปนะครับของเซียนเล็กศรีสะเกษนะครับ อ่าเซียนเล็กเพิ่นได้ส่งตัวเลขแนวทางครับสุดสรุปมาให้ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ บอกเลยว่าถือใจ เอฟ ซี นะครับเพราะว่าแนวทางตัวเลขของเซียนเล็กสุดสรุปนี่นะครับหน่อยโตมากหน่อยคู่มากนะครับ ครับมาเบิ่งกันว่า คลิปต่องวดนะครับของเซียนเล็กศรีสะเกษ กับคลิปสรุปนะครับสิแตกต่างกันส่ำใดนะครับ อ่า เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เขามาเบิ่งมาชมครับมักชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องครับ อ่าครับก็ขออภัยเด้อครับซุ่มเสียงช่วงนี้ก็ยังบ่ดีขึ้นนะครับ อาการ อ่า บ่สบายยังบ่หายเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าครับมาเบิ่งนำกันนะครับเซียนเล็กสุดสรุปนะครับ สิแตกต่างกันครับ อ่าชุดต่องวดกันส่ำใดนะครับอ่าเดี๋ยวสิให้ เอฟ ซี เบิ่ง นะครับที่ทางช่องเขาได้ปล่อยไปแล้วนะครับนี่เป็นคลิปต่องวดนะครับ ของเซียนเล็กนะครับอ้าวแคปหน้าจอไว้พร้อมเด้อครับ เอฟ ซี นี่ครับเป็น อ่าคลิปต่องวดนะครับที่เซียนเล็ก นะครับทางช่องเขาได้ปล่อยไปแล้วนะครับแคปหน้าจอไว้นำนะครับ นี่เป็นคลิปต่องวดนะครับ เดี๋ยวปรับมุมมุมกล้องให้นะครับ นี่ครับ ครับแล้วเมื่อเช้านี้นะครับเซียนเล็กได้ส่งตัวเลขแนวทางสุดสรุปมาให้นะครับ อ่าสิแตกต่างกันส่ำใดมาเบิ่งนำกัน นะครับ ก็ถือว่าแตกต่างนะครับ เอฟ ซี เพราะว่า สุดสรุปเพิ่นโค้งสุดท้ายของเพิ่นนี่นะครับ ตัวเลขนี่ก็เท่ากับทับ ว่าเปลี่ยนเลยนะครับ เปลี่ยน แต่ว่าในในวินนี่ในเลขวินของเพิ่นนี่ยังยั่งอยู่นะครับมีติดเลขวินอยู่นะครับนี่วินสิมีห้า มีศูนย์มีห้ามีหกมีเจ็ดมีแปดมีเก้านะครับเลขวินของเพิ่น ติดเลขวินอยู่นะครับ แต่ว่าสุดสามตัว นะครับ อ่ามาเบิ่งนำกันแล้วก็สุดสองตัว สุดสรุปเส้นเล็กเพิ่นสิสรุปให้เป็นตัวใดแน่ อ่าย้ำบอกใบๆกันเลยนะครับว่า สุดสามตัวมีสองสุดสุดสองตัว มีสองสุดแค่นั้นนะครับสุดสรุปโค้งสุดท้าย อ่ะอันนี้เอาให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับเป็น คลิปต่องวดนะครับนี่ครับเป็นคลิปต่องวด ครับ มาเบิ่งนำกันเดี๋ยวแอดวิไลสิเขียนให้เบิ่งกันสดๆนะครับ คลิปสรุปของเพิ่นนะครับ ของเซียนเล็ก ครับมาเบิ่งน้ำกัน เป็นคลิปสรุปนะครับ มาดูตัวสรุปกันนะครับ คลิปต่องวด เอฟ ซี ก็ได้เบิ่งไปแล้วนะครับเพราะได้โชว์ตัวเลขเบิ่งแล้วครับนี่ครับก็คือด้าน ด้านซ้ายนี่นะครับนี่ครับ นี่ด้านซ้ายนี่ที่เป็นคลิปต่องวดนะครับคลิปต่องวดนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวปรับมุมกล้องให้นะครับ นี่ครับ เบิ่งให้ดี คลิปต่องวดกับคลิปสรุป มีความแตกต่างกันเยอะนะครับ บ่รู้เหตุผลประการใดนะครับเพราะว่าเพิ่นให้มาเป็นแนวทางเฮาก็ต้องสนำเสนอ เอฟ ซี ตามนั้นนะครับ อ่ามาเบิ่งกัน เลขวิ่งเพิ่นก็บ่ได้ให้มานะครับในชุดสรุปนะครับจัดมาเน้นๆเลย ชุดสามตัวนะครับ การแนวทางก็ถือว่าเป็นบนล่างคือเก่านะครับ ชุดสามตัวครับ เก้า ห้า หก แต่ว่าเพิ่นบอกตัดเลนได้เด้อนะครับ เอฟ ซี ในชุดสามตัวนี้นะครับ สามารถตัดเลนได้ แล้วก็ แปด หนึ่ง ห้า แล้วก็สุดสองตัวครับ สองแปด หนึ่งห้า แค่นี้นะครับ เอฟ ซี สุดสรุปของเซียนเล็กนะครับ มีแค่นี้นะครับ แนวทางเป็นบนล่างคือเก่านะครับ เอฟ ซี แนวทางเป็นบนล่างเหมือนเดิม อ่าตัวเลขเป็นจังได นะครับ เอฟ ซี เบิ่งแล้วถูกอกโดนใจกันซ้ำใดนะครับ เปรียบเทียบกันแตกต่างกันซ้ำใดนะครับ เอาเบิ่ง อ่ากันชัดๆนะครับ เปรียบเทียบเบิ่งให้กันชัดๆเลย นี่ครับ ซ้ายมือเป็นคลิปต่องวดนะครับ ซ้ายมือเป็นคลิปต่องวด ขวามือนี่นะครับ สุดสรุปนี่ครับ ดูให้ดี มีแค่นี้ครับสุดสรุปของเพิ่น สุดสามตัวครับเก้าห้าหก แปดหนึ่งห้า และก็สุดสองตัวครับมีสองแปดกับหนึ่งห้า แต่ว่าแนวทางกับสุดสรุปเป็นบนล่างคือเก่านะครับ เอฟ ซี เบิ่งสคริปต์ให้ดีเป็นบนล่างเหมือนเดิม นะครับ แตกต่างกันนะครับ อ่านี่ครับ เอฟ ซี ถือว่าแตกต่างกันอยู่นะครับพอสมควร คลิปต่องวดกับคลิปสรุปนะครับ อ่านี่ เอฟ ซี มักชอบ อ่าคลิปต่องวดแล้วก็หรือว่าตัวเลขในคลิปต่องวดนี่สิดูดีกว่า ก็บ่เป็นหยังนะครับ แต่ว่านี่คือ สุดสรุปของเพิ่นนะครับเซียนเล็กสรุปมาให้มื้อเช้านี้นะครับ เอา แนวทางนะครับก็คือแนวทางนะครับ เอฟ ซี มักชอบเขาก็จังตามบ่มักก็ปล่อยผ่าน นะครับเอาขอทวนตัวเลขอีกรอบหนึงนะครับสุดสรุป เซียนเล็กหนึ่งพฤศจิกายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ สุดสามตัวครับ เก้าห้าหก แปดหนึ่งห้า อ่าเพิ่นบอกเด้อครับเด้อในสุดสามตัวนี่สองสุดนี่นะครับสามารถ เอฟ ซี ตัดเลนได้นะครับตัดเลนได้ แล้วก็สุดสองตัวครับสองแปดกับหนึ่งห้านะครับเอานี่เป็นแนวทางฝากตอนกันช่วงบ่ายๆของเซียนเล็กสุดสรุปนะครับ สุดท้ายนี้ให้ที่ทั้งช่องอยู่ดีมีแห้งครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ